ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า พ้อกับข้อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อเจ้า มื้อนี้ผู้ข้าได้มีโอกาสพาออกมาเบิ่งมาชมของเทศกาลในช่วงกินเจอยู่ถนนเยาวราชเนาะพี่น้องเนาะ ในเทศกาลกินเจนี่ก็มีอิหยังแหน่ของพี่น้องเชื้อสายจีนเนาะพี่น้อง ซึ่งผู้ข้าก็ได้มีโอกาสกินมา กินเจนำเพิ่นมาเข้าปีที่ 10 ปีที่ 11 แล้วเนาะพี่น้อง กะได้กินมาตลอด เพราะว่าผู้ข้าได้อยู่นำอาม่า แล้วอาม่าเพิ่นสิสอนให้กินเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ดีที่สุดที่เฮาได้กิน ที่เฮาเฮ็ดได้ชนะใจตัวเองเนาะพี่น้อง ก่อนหน้านี้อยู่บ้านผู้ข้า ผู้ข้าก็บ่เคยฮู้เคยเห็นว่าการกินเจคืออิหยัง แต่ผู้ข้าได้เข้ามาเฮียนฮู้ มาอยู่ในสังคมของประเทศไทย ผู้ข้าก็เลยฮู้ว่าการกินเจมันเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตเฮา คันเฮาเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ เทศกาลกินเจก็คือหลักๆ เพิ่นก็ให้งดเว้นเนื้อสัตว์ หรือทำอันตรายต่อสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ งดนมเนย หรือน้ำมันที่มาจากสัตว์ งดผักกลิ่นฉุน เช่น กระเทียม หัวหอม กุ้ยช่าย เป็นต้น งดอาหารรสจัด หมายถึงอาหารเผ็ดหลายๆ เปรี้ยวหลายๆ เนาะพี่น้อง เพิ่นให้งดเนาะ กะสิมีแต่พวกแป้งธัญพืชที่เพิ่นมาดัดแปลง หรือว่ามาผ่านกระบวนการให้เฮ็ดเป็นรสชาติของอาหารนั้นๆ เนาะพี่น้อง เก่งหลายเด้อพี่น้อง ออนซอนในความเก่งของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดคล้ายคลึงออกมาเป็นกลิ่นนั้นๆของเนื้อสัตว์ ทดแทนเนื้อสัตว์ ถ้าผู้ใดกินได้กะถือว่าดีในชีวิต ดีต่อชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าก็ได้มีโอกาสกินมา 10 กว่าปีแล้วล่ะ ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาเบิ่งมาเห็นภาพบรรยากาศของเมืองเพิ่นบ้านเพิ่น ผู้ข้าพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งชมว่าบรรยากาศอยู่ถนนเยาวราชเป็นแนวใด ผู้คนก็หลั่งไหลมา เนื่องจากเทศกาลกินเจ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง ผู้ข้าพาเบิ่งภาพบรรยากาศเด้อ ถ้าผู้ใดฮู้เลิกๆของเทศกาลกินเจ ที่ไปที่มาของการกินเจกะเม้นบอกผู้ข้าได้เด้อ ข้อมูลของผู้ข้าอาจสิบ่ทันได้เข้าถึงเลิก บ่ทันได้ศึกษาเลิกปานใดเด้อพี่น้อง ผู้ใดกินได้ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันเนาะ
น่ากิน สับปะรดนะคะ แล้วก็อันนี้ไส้ไหมคะ ไม่มีไส้ค่ะ แล้วก็อีกกล่องนึงค่ะ
หมดแล้วพี่ดม
แยกกล่องได้ไหม
จะกลับเหรอ ไม่กลับนะ
สตรอเบอรี่ สับปะรด
เผื่อแต่ก่อนผม
ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า
ตอนนี้เฮาอยู่ไสกัน ตอนนี้เฮาอยู่ไสพี่ดม
อยู่ไสจ้ะ
อยู่เยาวราช
หากินของเจติ
แซ่บหลาย
คือสิอิ่มอะเนาะ
อิ่มหลาย ไปแล้ว คนไทยกันแบบแขวเหียเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว